เร็วสิพี่ ลูกค้าผมรออยู่อีกคันนึงเนี่ยพี่เร็วๆ โอ้โหกว่าจะเสด็จมาได้ เฮ้ย เฮ้ย เออ สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คุณทุกคนก็ดูได้นะครับ ในวันนี้นะฮะ มันก็กลับมาแล้วกับเกม Car Service Simulator นะครับ เป็นเกมที่ตอนนี้เป็นถือว่า Early Access อยู่นะครับ ยังไม่ได้ปล่อยเต็มเนาะยังมีบั๊กมีอะไรอยู่ ที่เห็นเพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Co-op มันจะอยู่ตรงมุมกล้องผมนะครับ อ่ะ นี่ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีโหมด Co-op นะครับ จริงๆแล้วเซอร์ไพรส์นะ ผมไม่คิดว่ามันจะมีโหมด Co-op นะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นเป็น demo อ่ะ มันมันดูเป็นแบบเกมเล่นคนเดียวอะนะครับ แต่ก็ถือว่าดีฮะ ในวันนี้เราจะทำซีรีส์เกมนี้นะครับ เปิดอู่ของเรา มาเริ่มต้นเลย ทุกคนเปิดเพลงสรรเสริญแทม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  <laughs> เปิดร้านเร็ว โอ้โห คือ มันต้องเก็บทีละอันเลยเหรอ ผมจำไม่ได้ว่าตอนที่เราเล่น demo มันเป็นแบบเก็บ ทีเดียวแบบได้หลาย ๆ อันหรือเปล่า แล้วยังไงต่อครับ New Computer เปิด เปิด เข้าคอมฮะ เปิดคอมพิวเตอร์ อ่า เปลี่ยนชื่อก่อน เป็นพี่หมีกาลาด P M T V เก้าสองแปด กาลาด อ่าฮะ เออ ให้มันดูใหญ่ ๆ หน่อย แจมไปเลย อู้สิบเหรียญเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห แค่เปลี่ยนชื่อเนี่ยนะสิบดอลลาร์ โอ้จบแล้ว เปิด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  เราต้องเปิดรับลูกค้านะ สวัสดีครับ ลูกค้า มีใครมาบ้างไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย ลูกค้าไหม Come on จงมา จงมา ใช้เวทมนต์ <laughs> เฮ้ย ลูกค้า โอ้โห ลูกค้า ไอ้ตาเทา ไอ้ตาทัว <laughs> มันไม่ยอมมาหาเราอ่ะทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่านั่น เย้ ลูกค้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันซูเปอร์ตัวใหม่ โอ้ สวัสดีครับเจ๊ ต้องการทำอะไร โอ้ ต้องการล้างรถ ยี่สิบ เหรียญเลยเหรอครับ หนึ่งวัน แต่แหมของเราเป็นบริการที่แบบล้างมือนะครับ แล้วแถมน้ำยาของเราก็นำเข้าจากอเมริกานะครับ ผมคิดว่ามันควรที่จะอยู่ โอ้โห สี่สิบ ไม่ไหวว่ะ สามสิบ สามสิบ ก็ไม่ไหว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ ยี่สิบหก ไม่ได้ โอเค ได้ละ กดเข้ารถ รุ่น รอแป๊บนึงนะครับพี่ เดี๋ยวผมมา ปีนปีน เฮ้ย เบรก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  เออ เทกับโฟมกัน แล้วก็ อ๋อ เราก็ต้องค่อยๆฉีดไปฮะ อืม เฮ้ย ฉีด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  เออ แล้วปืนอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่เลขสอง ฉีด เดี๋ยวเร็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 วเดี๋ยวลูกค้าหนี เราต้องทำงานแบบรุ่งรวดเร็วว่องไวและสะอาดเรียบร้อย นี่คือบริการของร้าน ล้างรถของพี่หมีทีวีนะครับ เร็ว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  ปรุม โอเค ยังไงต่อ กด F เข้ารถ เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้นึกว่าโดนข่วนไปแล้วอึบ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 มาบ ไป รับลูกค้าต่อ อ๋อ ต้องส่งรถก่อน จริงๆมัน เสียเวลานะเนี่ย เพราะว่าเรา ต้องมานั่งรับ ขอโทษครับพี่ อือหือ ของเราพอดีล้าง โอ้โห ยี่สิบหกก็ไม่ได้ ยี่สิบห้าก็ไม่ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง โทษทีนะพี่ อ่า ผมอยากลดให้พี่แต่แบบของเรามันต้องขั้นต่ำ ยี่สิบหก ดอลลาร์นะพี่นะ ของเราน้ำยามันแพงจริงๆพี่ เออลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับพี่ แหม รถของพี่นี่สวยเหมือนใหม่ เปิด เปิด เปิดฝากระโปรงได้ไหม เปิด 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 เออ เช็ค เช็ค มีเช็ครถด้วยอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย แค่ ยี่สิบหก ดอลลาร์นะ เช็ครถเลยโอ้ ไอ้หนุ่ม โอ้โห โอ้ย เช็คยเช็ค เช็ครถยับเลย เฮ้ย อ้าว เอาแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณครับลูกพี่ แล้วไว้เจอกันนะครับ ไอ้คันนี้อีกแล้วเหรอ โน ของเรารับที่ ยี่สิบหก ดอลลาร์ครับพี่ นี่ คันนี้ดูท่าจะมีเงิน นี่แหละ เอส สองพัน สวัสดีครับพี่ พอดีเรา โอ้โห เฮ้ยพี่ พี่กดราคาผมแบบนี้ไม่ได้นะ หูสิบสามเหรียญเหรอ โอ้โห อ่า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 เชี่ยเอ้ย ทุกคนเราโดนลูกค้ากดราคาชิบหายเลยว่ะ ใช้น้ำยาแบบว่า คือมันน่าจะมีอะไรที่แบบสำหรับคนที่เขายอมจ่ายให้เราเยอะๆ แบบว่าบริการดีอ่ะ แต่อันนี้แบบว่า เหมือนเราโดนมัดมือชกว่ะ ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ล้างคันที่สองผมก็รู้สึกแย่แล้วว่ะ โอ้โห ผมดูทรงแล้ว แสดงว่าไอ้คันเมื่อกี้เขาพิเศษให้เราอะดิ ลุงให้ล้างคันเนี้ยนะ ผมล้างสิบห้า เอ้ย เอ้า มาเสนอสูงกว่าเดิมได้นี่ โอ้โห โอ้ที่หลังผมไม่ลดราคาแล้ว ผมจะล้างขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท เอ้ย ยี่สิบสอง บาท ไม่งั้นมันไม่คุ้มค่าน้ำค่าไฟเรานะ ร้านเราเปิดแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะล้างรถนะครับ ติดต่อที่ละอู่ช่องอู่ล้างรถจากพี่หมีทีวีได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าพี่ร้านล้างรถเขาเรียกว่า car care พี่ เออพอดีของผมมันเป็นเออเดี๋ยวจะจะเปิดอู่ในภายภาคหน้านะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นอู่ไปก่อนแล้วกันนะ ลืมโทรเรียกลูกค้ามารับรถ สวัสดีครับพี่อ่าเร็วสิพี่ ลูกค้าผมรออยู่อีกคันนึงเนี่ยพี่เร็วๆโอ้โหกว่าจะเสด็จมาได้ก็ต้องเช็คด้วย รถผมรถพี่ผมดูแลอย่างดีนะครับ พี่ไม่ต้องเช็คหรอกจริงๆ โอ้โห พี่ผมต้องเอารถส่งลูกค้าให้คนนึงนะพี่นะ นี่มันก็สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วพี่ ผมต้องกลับไปหาลูกหาเมียนะพี่นะขอบคุณครับรถเสร็จแล้วลุง นี่ลุงมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเปิดอู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีคนมาไหมวะ <laughs> กลัวเจ๊งอ่ะ <laughs> เปิดแม่งตลอดวันไปเลย ลุงเร็วหน่อยลุง ยังไม่ได้ทุนคืนเลยเนี่ย โอ้โห จะเช็คไปถึงไหน อ๋อ เราต้องเลือกปลดล็อก งั้นผมว่าผมเปิดอู่ทำสีก่อนดีกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ ถ้ามันต้องเปลี่ยนอะไรคือเราต้องซื้ออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ เอาเอาทำสีก่อนแล้วกันนะ อ๋อ คืออันนี้ดีนะ คือตอนมัน Early Access อะไอตอนที่ demo อะกระบอกหนึ่งมันฉีดได้แป๊บเดียวอะแทบไม่แทบไม่ถึงคันอะถ้าเกิดเราฉีดเล่นด้วยฉีดแบบให้มันทั่วๆแต่อันนี้คือแบบฉีดสามคันสี่คันแล้วนะ มันยังไม่หมดเลยอะผมถือว่ามันทำดีขึ้นนะ ส่วนโฟมก็เหมือนไม่ต้องเติมนะ ก็คือแบบใช้ได้เต็มที่ อ๋อ มันบังคับให้เราไปนอนว่ะ อ๋อ นี่ไง บันไดข้างหลัง รูดเปิดประตูเข้าไป เปิดประตู โอ้โห ไอ้เหี้ยมันบังคับนอนว่ะ ตื่นมาเก้าโมง เปิดอู ไปเปิดอู กระโดดลงเลยได้ไหม กระโดดลงไม่ได้ว่ะ สวัสดีครับลูกค้า มีใครมาบ้างครับ เราเปิดบริการทำสีแล้วนะครับพี่ พี่อู่ผมเปิดรับบริการทำสีแล้วนะพี่นะ พี่สนใจเปลี่ยนสีไหม สีพี่มันพังหมดแล้วนั่นน่ะ มันดูไม่สวยเลย พี่เขาไม่สนใจเลยว่ะ ไปแล้ว หรือว่าเราต้องเปิดปิดป้ายใหม่อีกที เลี้ยวซ้าย อ่าฮะสวย สวัสดีครับพี่ โอ้โห รถพี่สวยจังเลย ล้างรถด้วย โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบเองเหรอพี่ เฮ้ย เอาด้วยว่ะ แสดงว่าครั้งหน้ามันได้มากกว่านี้ว่ะ เดี๋ยวล้างรถก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทำสี ฉีดโฟมฮะ อื้อหือ เดี๋ยวคันนี้ผมจะค่อยๆล้างแบบค่อยๆถูนะครับ พอดีว่าลูกค้าเราซื้อบริการเราทั้งสองแบบเลยนะครับ ก็จะได้รับการดูแลที่ดีกว่าเดิมนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกค้าเอาแบบหัวเขียวไหม หัวเขียวตัวขาวอ่ะ ผมว่าสวยนะ <laughs> อันนี้นี่เป็นสีแบบแห้งช้านกแก้วดูป้องนะครับ ไม่ต้องห่วง สวัสดีครับพี่ อยากจะทำอะไรกับรถครับวันนี้ ล้างรถเราล้างที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับพี่ โนครับพี่ พอดีอู่เราค่อนข้างที่จะดังนะฮะ สวัสดีครับ ล้างรถสองครับพี่ ฉีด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 ลูกค้ามาพอดี เอียสวัสดีครับคุณลูกค้า เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เฮ้ย โอ้โห มาไม่ทัน พี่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 กลับมาก่อนได้ไหม โอ้โห เอ้ย คันนั้นอาจจะมาก็ได้นะ เลี้ยวไหม เลี้ยวไหม เลี้ยว เลี้ยว ไอ้เหี้ยไม่เลี้ยว ทำไมพี่ไม่เลี้ยวอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีคนขับ อุ้ย ผีหลอก อ๋อ หรือว่าเราเช็คได้เลยว่า คันไหนมันจะเลี้ยวก็คือคันที่ไม่มีคนอ่ะ มันอาจจะเป็นรถที่แบบเขาไม่เข้าร้านเราอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นรถที่เข้าร้านเราอ่ะ มันน่าจะเป็นมีคนมานั่งกับเราเขาเรียกว่าอะไร มีคนขับรถมา เออ แต่มันไม่มีคนขับเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่มีคนขับมันจะไม่เลี้ยวเข้าร้านเรานะ น่าจะ มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเนี่ย ถ้าเป็นรถในเมืองทั่วไปมันจะไม่มีคนขับเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่มี อุ้ย ไอ้เหี้ยมันชนเราเลยนะเนี่ย โอเค งั้นผมขอจบคลิปแรกของการเปิดอู่ของเราไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จ้า